สวัสดีครับ จากร้านเพื่อนงานไม้โคตรถูกนะครับ ผู้ผลิตเคาน์เตอร์ คีออสโต๊ะพับ ภายใต้แบรนด์ P-wara นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0947075863 ครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นคีออสถอดประกอบรุ่นเรียบหรูแต่ดูแพงของทางร้านเรานะครับ ตัวเคาน์เตอร์ผลิตจากแผ่นเมทัลชีตนะครับ โครงภายในเป็นโครงเหล็กนะครับ หน้ากว้าง 1.2 เมตร ด้านข้างลึก 60 เซนติเมตร ความสูงจากพื้นถึงพื้นโต๊ะ 80 เซนติเมตร ความสูงจากพื้นถึงป้าย 197 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะมีบาร์ด้านหน้านะครับผม ไว้สำหรับวางของนะครับ ด้านหลังมีประตูตู้เก็บของนะครับผม ภายในมีพื้นนะครับ ภายในมีพื้น ด้านในพ่นสีสวยงาม นะครับ มีมือจับ หูช้าง และกลอนประตูนะครับผม รุ่นนี้มีระบบไฟนะครับ ดวงไฟ 4 ดวง สวิตช์เปิดปิดไฟ ปลั๊กไฟแล้วก็สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเกล็ดหิมะ by แพรรี่นะครับ หากท่านใดสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 092ไม่ใช่นะครับ 0626246632 นะครับผม โอเค ส่วนหากท่านใดสนใจคีออส แบบพับใส่รถเก๋งได้ของทางร้านเราก็ 0947075863 นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ